สวัสดีค่ะ คลิปนี้มันคลิปของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ช่วงที่จังหวะดาวอาทิตย์ย้ายราศี ดาวอาทิตย์จะย้ายราศี 16 พฤศจิกายนไปจนถึง 16 ธันวาคม 1 เดือนเต็มนะคะ ที่มาสถิตภพการเงิน ดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ แล้วก็ไปเล็งดาวพฤหัสด้วย ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่มากๆด้วย แล้วก็ดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ร่วมกับดาวเกต นะคะ อยู่ร่วมกับดาวเกต อยู่ร่วมกับดาวพุธนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณบางท่าน อันดับแรกเลยโชคแบบไม่คาดคิด โชคแบบไม่คาดฝัน นะคะโชคการเงิน เงินมาจากงานนะการติดต่อเจรจาการงาน การติดต่อเจรจาต่างๆ พ่อค้าแม่ขายต่างๆ นานา ย่อมมาซึ่งโอกาสการเงิน ใครที่ต้องการลงทุนในช่วงจังหวะนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีของคุณด้วย นะคะใครที่รองานทางไกล รอเงินทางไกลจะมีโอกาสสมหวังสมปรารถนา สมความตั้งใจนะคะ ทั้งรองานทางไกลรอการติดต่อนะคะ เพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยไปเล็งนะคะไปเล็ง ภพมรณะนะคะ แล้วยังมีดาวพฤหัสดาวพฤหัสก็คือดาวเจ้าเรือนสัจจะด้วยนะคะ ต่างๆนานาที่คุณหวังที่คุณรอเนี่ยต่างๆนะคะ จะเกิดผลดีจะเกิดโชค เกิดลาภเกิดความสำเร็จนะคะ การติดต่อใดๆ ต่างๆ ใครที่ทำงานออนไลน์ทำงานสื่อก็จะมีโอกาสนะคะ ตรงนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ช่วงนี้จะเป็นโอกาสของชาวราศีตุลที่คุณจะสามารถแสวงหาการทำเงินของคุณหลายช่องทางนะคะ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ช่วงนี้ชาวราศีตุลจะมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางท่านมีโอกาสเดินทางกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดมือมาด้วย นะคะ ส่วนบางท่านนะคะส่วนบางท่านทำอะไรก็ตามนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะมองในมุมมองว่าเป็นจังหวะของคุณ จริง ๆ ไม่ต้องมองบางท่านเรามองว่าน่าจะทุกท่านไหมนะคะ โอกาสมันมาทั้งนั้นเลยอย่าลืมว่าช่วงนี้คุณได้ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีด้วย นะคะโชคจากการเดินทางได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ของคุณช่วงนี้งานการติดต่อการเจรจาต่างๆ ก็ย่อมส่งผลดีกับชาวราศีตุลเช่นกัน นะคะ โชคฟลุกโชคเสี่ยง การเงินที่คุณไปลงทุนมา อะไรต่างๆ คุณก็จะมีผลพลอยได้ นะคะ มีโชคนะคะ ตรงนี้ทีนี้เรามาดูค่ะว่าภาพรวมของชาวราศีตุลจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเราไปเจาะลึกในเรื่องของรายงานที่ต้องเจาะลึกเรื่องของงานเพราะว่า บังเอิญว่าดาวอาทิตย์นะคะไปเล็งมรณะ แล้วก็ไปเล็งดาวพฤหัสด้วย ดาวพฤหัสการสื่อสารการติดต่องานที่คุณจะต้องไปติดต่องานกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ย่อมส่งผลดีเช่นกันนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุล เป็นยังไงบ้างขอให้ชาวราศีตุลเป็นผู้โชคดีมากๆนะคะผู้โชคดีมากๆอย่าลืมว่าจังหวะนี้คุณดีด้วยนะคะแล้วก็เคยบอกแล้วตั้งแต่คลิปก่อนว่าชาวราศีตุลเนี่ยต้นร้ายปลายดี นะคะทีนี้มาดูกันค่ะชาวตุล โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ตุล เปิดคลิปก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าได้ใบนี้นะ โชคใหญ่ โชคเงินก้อนใหญ่ โชคโอกาสใหญ่ๆโชคความสำเร็จอะไรที่มันใหญ่ๆที่มันได้มาแบบว่าเป็นโชค นะคะโอกาสมานะคะเดี๋ยวตกใจเลยเชื่อไหมว่าตอนเปิดไพ่อะ ขอนอกเรื่องนิดนึงได้ไหมอย่ารำคาญกันนะตอนเปิดไพ่เนี่ยใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากนะคะว่าเอ๊ะ จำได้ว่าคลิปที่แล้วที่ลงคลิปชาวตุลเอาไว้คลิปไหนไม่ทราบได้นะ รู้สึกว่าเป็นคลิปดาวศุกร์หรือเปล่านะคะ เปิดไพ่มาแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่า มันจะพลาดไหมในการเปิดไพ่ส่วนตัวน่ะนะคะส่วนตัวคิดว่ามันจะพลาดไหม นะก็ยังแอบหวังอยู่ในใจว่า มันน่าจะมีอะไรดีๆก็มีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวตุลมากๆนะคะช่วงนี้เป็นช่วงของโชคชะตาโชคชีวิตแล้วมันมาอยู่ที่ไหนมันมาอยู่ที่ตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณจะต้องเกิดโชค ตายแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะคะจะบอกว่าการติดต่อการเจรจาอะไรต่างๆนานาคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินการทอง จุดไฮไลท์เลยค่ะ จุดพุ่ง พรวดพลาดเลยนะคะถ้าจะมองในมุมมองแบบนี้ นะคะเดี๋ยวต้องบอกกันนะเดี๋ยวมีคอมเมนต์เข้ามาอวยชาวตุลมากเกินไปหรือเปล่ามีใครเป็นชาวตุลเปล่าค่ะ นะคะตรงนี้ การเงินการติดต่อการเจรจาต่างๆนะคะมาประสบความสำเร็จดีมากใครที่ลงทุนใครที่จะตัดสินใจทำอะไรบุกเบิกอะไรใหม่ๆโอกาสก็โชคมาแล้วเพราะฉะนั้นต้องเร่งฉกฉวยโอกาสนะคะโชคไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องอยู่ดีนอนอยู่เฉยๆแล้วมีเงินมาหล่นใส่ก็ไม่ใช่นะคะมันต้องฉกฉวยโอกาสบางท่านมีโชคไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน นะตรงนี้เกิดขึ้นได้ไหมได้นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ค่ะโชคทรัพย์เก่าโชคอะไรใดๆก็ได้และโชคฟลุกโชคเสี่ยงได้ทั้งนั้นนะคะนี่คือชาวตุลนะคะส่วนในเรื่องของคนใกล้ตัวการติดต่อการสื่อสารการตกลงอะไรใดๆก็แล้วแต่การตกลงด้วยเอกสารการตกลงด้วย ที่มีข้อตกลง ทุกอย่างเป็นไปด้วยความสำเร็จของชาวราศีตุลค่ะ นะคะส่วน ผู้คนที่คุณไปติดต่อสื่อสาร ส่วนช่วงนี้ก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า ดูมีความรู้นะคะดูมีความมั่นคงนะคะต่างๆนานาผู้ใหญ่ให้คุณอย่างเงี้ยความหวังงานใหม่ความหวังรองานใครรองานใครรอการเปลี่ยนแปลงใครรอเริ่มต้นใครรอทำอะไรอยู่โอกาสมาทั้งนั้นเลยความหวังของคุณน่ะความสำเร็จ ทั้งการงาน การติดต่อการเจรจานะคะการเงินใครรอเงินทางไกล อยู่ดีค่ะเงินที่คุณรอนะคะการเงินที่คุณรออยู่อะนะคะดาวพฤหัสก็มาจากภพอริ นะคะภพอริก็คืออุปสรรคปัญหาการรอคอยอะไรต่างๆนานาสิ่งที่คุณหวังนะคะตรงเนี้ยมันมาทั้งนั้นเลยของชาวราศีตุลมีเฮสิคะมีเฮไม่มีเฮไม่ได้เชื่อไหมบอกว่า ยังอยากจะอธิบายความรู้สึกถึงความในใจอยู่เลยว่าเปิดไพ่ออกมามันจะเป็นไปอย่างที่คิดไหม นะคะ แล้วก็ไม่ได้อวยตัวเองด้วยบังเอิญว่าเป็นคนมือแม่นด้วยนะคะตรงนี้เกิดขึ้น โอเคโชคฟลุกโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคโชคเงินทางไกลเงินออนไลน์เงินในอากาศการลงทุนแบบเสี่ยงๆใครที่ลงทุนแบบเสี่ยงๆเอาไว้นานมากแล้วไม่รู้ลงทุนอะไรใดๆก็ได้ก็จะมีโอกาสมีโชคเช่นกันนะคะตรงนี้หรือคุณคิดอยากจะเริ่มต้นการลงทุนเสี่ยงๆคุณก็ต้องศึกษารายละเอียด คุณก็ต้องไปเรียนรู้กับคนใกล้ตัวกับคนที่เขามีความรู้ตรงนั้นเกิดขึ้นนะคะดวงผู้ใหญ่ส่งเสริมค่ะด้วยเช่นกัน นะคะชาวตุลใครหวังเงินใครหวังงานใครรองานสมหวังสมปรารถนาสมดั่งใจนะคะส่วนในเรื่องของบ้าน ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายกับบริวาร นะคะอันนั้นก็ไม่ได้น่าจะเป็นปัญหาเพราะคนเราต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วรอบด้านของใหม่เข้าบ้าน นะคะ ค่าใช้จ่ายของใหม่เข้าบ้านนู่นนี่นั่นได้หมดทั้งนั้นในเรื่องของบ้านนะคะ ขอดูหน่อยนะ โชคมา โชคกับคนใกล้ตัวใครจะเสี่ยงโชค ก็ลองให้คนในบ้านซื้อให้ก็ได้หรือแบบว่า อายุ คนในบ้านก็ได้นะคะอะไรแบบนั้นประมาณแบบนั้นอันนั้นคือสำหรับนักเสี่ยงโชคนะคะนักเสี่ยงเพราะเรามองว่าคุณจะมีดวงโชคโชคเลขที่บ้านเลขที่รถต่างๆนานาเลยค่ะเนี่ยค่ะนะคะส่วน เรื่องของ จะมองในมุมมองของเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ไม่น่าจะมีอะไร นะคะคุณอาจจะมีอะไรมาก่อนหน้านี้ไม่ทราบได้แต่ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพราะบังเอิญว่าได้ดาวประจำตัวเข้มแข็งมากๆนะคะดาวประจำตัวเข้มแข็งไม่พอดาวประจำตัวทั้งมหาจักรแล้วก็ทั้งเท ปทุมเกณฑ์อีกอะนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะในช่วงจังหวะนี้ยังได้ดาวประจำตัวอยู่ ส่วน โอ้โหความรัก คู่รักครอบครัวจะมีโชคร่วมกัน การเงินไหลมาเทมาการทำอะไรนะคะก็อาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะคุณอาจจะมีโชคกับคู่ก็ได้คุณอาจจะมีโชคกับภายในครอบครัวก็ได้นะคะตรงนี้หรือจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวารอันนั้นบอกไปแล้วค่าใช้จ่ายกับบริวารแต่เด่นๆก็คือโชคนะคะต้องเรียกว่าโชคต้องพูดดังๆดังมากด้วยเนี่ย นะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก คนที่มีปัญหาความรักก็อาจจะมีในเรื่องของการไม่เข้าใจกันการเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งต่อกันบ้าง หรือใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรก็แล้วแต่ นะคะบางท่านที่มีปัญหาความรักก็อาจจะมีการห่างๆเหินๆกันนะช่วงนี้ นะคะห่างๆเหินๆหรืออารมณ์ประมาณว่า เบื่อๆหน่ายๆต่อกันก็ว่ากันไปนะคะส่วนสำหรับชาวโสด มีโอกาสมากๆการพบรัก มีโอกาสมากๆในเรื่องของการเดินทาง นะคะมีโอกาสมากๆมีโชครักครั้งใหม่เข้ามาสำหรับชาวโสดนะคะดวงเขาเรียกว่าดวงอะไรอะ ดวงคึกคักอะอยู่ที่คุณหรือเปล่าจะต้องการเปิดใจหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะชาวโสดโอเคทีนี้เรามาดูกันนะคะชาวตุลแต่ละเรื่องค่ะเน้นงาน โชคลาภงานเงินโชคลาภ3อย่างนะคะ3อย่างที่เน้นจริงๆนะคะมาดูกันค่ะ ขอให้มีโชคจริงๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะอย่างน้อยๆก็ขอให้มีเรื่องน่ายินดีสำหรับชาวราศีตุลในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะคะ ต้นร้ายไปดีค่ะชาวตุลรู้สึกเปิดไพ่มาเดี๋ยวต้องไปมองต้องไปฟังย้อนละไม่รู้คลิปไหน นะคะแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ค่อยไปฟังย้อนแต่จำได้ว่าก่อนหน้านี้เปิดชาวราศีตุลดีมากๆอ่ะนะคะ ใครไพ่ออกมาเหมือนคลิปไหนนะนึกไม่ออกเดี๋ยวก่อนต้องไปดู อ่ะ มาดูกันนะคะในเรื่องของการงานค่ะ ขนลุกอ่ะเอาจริงๆขนลุกจริงๆมาดูการงาน เดี๋ยวมองว่าอวยตุลมากเกินไปหรือเปล่า ต้องอวยกันบ้างถ้าดวงดี ใช่ไหมคะดวงดีเราก็ต้องอวยพรอวยชัยโอเคค่ะการงานความสำเร็จใครที่ติดต่องานแบบลับๆใครที่มีการดีลงานกันแบบลับๆจะเกิดโชค จะเกิดโอกาสเกิดใหม่ๆหรือคุณอาจจะแบบว่ามีการแอบไปติดต่องานเอาไว้แล้วอยู่แล้วอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะหรือใครที่รองานทางไกลจะมีโอกาสได้งานทางไกล ใครที่ รอข้อตกลงต่างๆหรือรอการเดินทางต่างๆก็จะโอกาสมาทั้งนั้นเลยค่ะของชาวราศีตุลหรือช่วงนี้ชาวราศีตุลอาจจะรู้สึกเอ๊ะจริตอารมณ์ตัวเองเอ๊ะเอาไงดีจะไปดีไหมที่ตรงนั้นอะไรอย่างนั้นอ่ะ มีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนาจุดเปลี่ยนแปลงของคุณหมายถึงอะไร สิ้นสุดความทุกข์ได้นะ สิ้นสุดปัญหาเก่าๆได้นะมันเกิดโชคเกิดลาภเกิดความเจริญเกิดความรุ่งเรืองเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาอย่างเงี้ยมันมาหนักจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะนะคะไพ่ใหญ่ออกมาทั้งนั้นเลยนะคะมันหมายถึงสิ้นสุดปัญหา นะคะสิ้นสุดปัญหาต่างๆนานาใครทำงานออนไลน์ใครทำงานประเภทสื่อ ต่างๆที่ต้องติดต่อกับลูกค้าการเจรจาอะไรใดๆก็สมหวังก็ราบรื่นบางท่านกำลังจะมีโชคใหญ่ในงานบางท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในงาน นะคะครั้งใหญ่ด้วยต้องครั้งใหญ่ค่ะ นะคะโอกาสมาอยู่แล้วตรงนี้มีเกณฑ์การเกิดการเปลี่ยนแปลง ใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้อึดอัดกับทีมงานอึดอัดกับเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆนานา ตอนนี้คุณก็กำลังคิดว่าเอ้ยฉันต้องเปลี่ยนแปลงฉันต้องไปสู่สิ่งดีๆฉันต้องไปสู่ความเจริญความก้าวหน้าความมั่นคงคุณก็ได้เปลี่ยนแปลงพ่อค้าแม่ขาย มันเจรจามันสื่อสารตัวเองมีไหวพริบอะไรตัวเองมี ชิงไหวชิงพริบชิงการตลาดอะไรใดๆก็ตามมันสื่อสารมันเจรจานะคะมีจัดโปรให้ลูกค้ามีอะไรนู่นนี่นั่น เงินมาค่ะนะคะเงินมาทั้งนั้นเลยมาจากการติดต่อการสื่อสารการเจรจานี่แหละ นะคะเงินมาทั้งนั้นเลยช่วงนี้ชาวตุลบางท่านอาจจะมีโชคเงินใหญ่ๆด้วยเดี๋ยวค่อยไปดูในตำแหน่งการเงินบางท่านจะได้เงินปันผลเงินอะไรก็ตามนะคะตรงนี้ด้วยมาจากงานค่ะมาจากงานนะคะใครที่ก่อนหน้านี้โอ้โหตัดสินใจไม่ได้เลยจะทำยังไงดี นะคะใครที่ก่อนหน้านี้ไม่รู้จะไปช่องทางไหนดี ช่วงนี้ ดวงมันเหมือนกับมีดวงอุปถัมภ์เกิดขึ้นนะคะมีแต่ดวงอุปถัมภ์เกิดขึ้นเขาเรียกว่าดวงพลิกผันนะคะดวงพลิกผันค่ะ โอเคน่าจะประมาณนี้นะคะใครที่ต้องออกงานก็อย่างน้อยๆเราก็มองว่าสุดท้ายได้สุดเราคุณอาจจะต้องตัดสินใจมีทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเพื่อการเติบโตของตัวเองเพื่อความเจริญก้าวหน้าของตัวเองนะคะ ใครไปลงทุนอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้ต่างๆนานาเอ๊ะทำไมมันเงียบเหงามันเหงาหงอยนะคะการงานมันติดการงานมันไม่สมหวังการงานเอ๊ะทำไมการลงทุนเราไม่ราบรื่นมันไม่ปังเท่าที่ควรอยู่ดีช่วงนี้ดวงพลิกกลับมาแล้วค่ะนะพลิกกลับมาเฉยเลยพลิกอุ๊ยตายแล้วพระเจ้า พลิกกลับมาในเชิงลักษณะที่คุณก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยว่ามันจะมีโอกาสหรออุ้ยมันเป็นไปได้เหรอเราเหนื่อยเราหนักเราแบบว่าทำอะไรมาทำไมมันติดนู่นติดนี่มันไม่เสถียรอย่างเงี้ยนะอยู่ดีๆก็มีโชคเกิดขึ้นมาในเรื่องของงาน ความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองการมีชื่อเสียงต่างๆนานาเกิดขึ้น ใครต้องการงานทางไกลก็ต้องได้งานทางไกลใครทำงานติดต่อทางไกลก็จะต้องได้โชคได้ความสำเร็จธุรกิจที่ต้องนำเข้าส่งออกก็ความสำเร็จ นะคะต่างๆทั้งนั้น นะคะหรือไม่ใช่งานทางไกลก็แล้วแต่นะคะคุณก็อาจจะมีโอกาสมีโชคงานเกิดขึ้น นะคะตรงนี้นะขอเน้นด้วยน้ำเสียงนะเนี่ยจริงจังและก็จริงใจมากๆมาดูกันค่ะในเรื่องของการเงิน การเงินการทองก็ขอให้มีโชคเช่นกันนะคะ เพราะดาวอาทิตย์มาสถิตภพการเงินน่ะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะลาภะกรุมภะก็โชคเงินไงคะเงินมาจากงานได้ทั้งนั้นเลยเงินมาจากการติดต่อสื่อสาร นะเงินมาจากอะไรอีกโอ้โหเยอะแยะเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เงินมารอบทิศทางที่คุณแสวงหา นะคะที่คุณมีความสามารถที่คุณสามารถทำนะคะ โชคการเงิน หมายถึงตรงนี้การเงินของคุณจะดีขึ้น การเงินของคุณจะมั่นคงขึ้นการเงินมาจากการติดต่อเจรจาที่เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ การทำอะไรมุ่งมั่นตั้งใจก็มีโอกาสสำเร็จ ตามแผนงานของคุณ การเงินใครที่ต้องติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังได้ดวงผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ส่งเสริมด้วยเช่นกันชื่อเสียงในการทำเงินก็มาความสำเร็จในการทำเงินก็มานะคะ เอาอะไรอีกอ่ะ ใครอยากจะรวบรวมเงินตาคุณแล้วนะคะ เป็นทีของคุณบ้างแล้วนะปลายปีนี้ นะคะคุณมีโอกาสได้รวบรวมเงินก้อนได้ คุณมีโอกาสสมหวังสมปรารถนาได้บางท่านรอคอยเงินเก่าๆก็อาจจะเป็นเงินปันผลหรือเงินโบนัสหรือเงินอะไรใดๆก็ได้ และบางท่านช่วงนี้หมายถึงอะไรลาภะมาสถิตการเงินบางท่านจะมีโชคอะไรเก่าๆโชคทรัพย์สินโชคของมีค่าโชคของมีราคา นะคะและโชคตรงนี้อาจจะหมายถึงอะไรการเงินที่คุณเอาไปลงทุนอะไรนานมากแล้ว ก็ได้มีเยอะแยะมากมายการลงทุนของคุณนะคะ มีหลายช่องทางที่คุณเอาเงินไปลงทุนกระจายการลงทุนอย่างนั้นอ่ะคุณก็กำลังจะมีโชคการเงินตรงนั้นมาด้วย นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้เช่นกัน ส่วน ค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นคนใกล้ตัว นะคะบริวาร ได้ทั้งนั้นนะคะค่าใช้จ่ายคนใกล้ตัวค่าใช้จ่ายบริวารค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้าน ทำบ้านนะคะกับบ้านคนในบ้านอันนั้นก็ว่ากันไปนะคะนั่นมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วค่ะ นะคะ หรือค่าใช้จ่ายของคุณอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในการคิดอยากจะลงทุน ก็เป็นโอกาสของคุณนะคะมันเป็นการต่อยอดคุณอาจจะมีธุรกิจแต่คุณอยากจะขยับขยายอ่ะ นะคะตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นการต่อยอดค่ะ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันแลกมาด้วยประสบการณ์แลกมาด้วยความพยายามแลกมาด้วยอะไรที่มันเป็นอุปสรรคก่อนหน้านี้อยู่ดีก็มีโชคกลับเข้ามา ชัดเจนนะคะ ธุรกิจลูกค้าใหม่อุ้ย สามสำรับแล้วนะ ตุล นะคะยังไงคุณก็ได้เงินก้อน ยังไงช่วงนี้คุณเงินไม่ติดขัด นะคะยังไงเงินช่วงนี้คุณหวังเงินทางด้านไหน นะคะบอกแล้วตามความสามารถของคุณคุณได้เงินจากช่องทางที่คุณมีความสามารถตรงนั้น นะคะเงินจากลูกค้ารายใหญ่ ก็ได้ บางท่านได้ในทุนใหญ่บางท่านได้ลูกค้ารายใหญ่ บางท่านรอเงินก้อนอยู่ก็มีโอกาสได้เงินก้อนบางท่านรอโบนัสก็ได้โบนัส นะคะ เด่นมากๆจะเอาอะไรมาเด่นอีกอะ โอ้ เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเงินจากความรู้ความสามารถหรือคุณต้องการไป หรือคุณต้องการ หรือคุณอาจจะแอบซุ่มเงียบหรือทำอะไรอยู่หรือเรียนรู้หรือศึกษาหาข้อมูลอะไรอยู่ก็ได้แต่คุณอยากจะเอาเงินคุณอยากจะไปลงทุนตรงนั้นอ่ะมันเป็นความสำเร็จของคุณทั้งนั้นเลยธุรกิจใครต้องการเรียนรู้อยากจะเปิดธุรกิจสร้างธุรกิจอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยโอกาสมาทั้งนั้นเลยมันคือโชคชีวิตของคุณไม่รู้จะเรียกว่าโชคชีวิตยังไงโชคชีวิตนะคะโชคชีวิตที่เข้ามา มาดูโชคค่ะ คนดวงดีเราก็ต้องอวยใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้อวยเกินความจริงด้วยตามความสามารถของคุณหลายๆช่องทางที่คุณจะแสวงหาเงินได้นะคะไม่ได้บอกว่าโอ้โหอยู่ดีๆนอนเฉยๆอยู่ในบ้านโชคอยู่ดีมาให้ถึงเตียงอย่างนั้นนะไม่ใช่นะคะแต่คุณก็มีโชคถ้าตรงนี้ก็เป็นโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพราะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางช่วงนี้เดินทางไกลเดินทางไปยังสถานที่เก่าๆที่เราเคยไปเดินทางไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานา และบางท่านได้โชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านด้วย นะคะลืมบอกไปนะคะรู้สึกว่าคุณจะกำลังจะมีโอกาสมีโชคคุณอาจจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นของขวัญก็ได้ไงนะกับผู้ใหญ่บางคนก็ได้นะคะคุณอาจจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้น เงินใดๆที่ปรารถนาเงินใดๆที่หวังเงินใดๆที่คุณพยายามเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยพยายามอดทนรอนะคะอดทนรออย่างเงี้ย คุณกำลังจะมีโชคและบางท่านก็กำลังจะมีโชคการเงินหลายช่องทางตามความสามารถของคุณอีก ย้ำตามความสามารถด้วยนะคะตรงนี้นะ ส่วน ใครรอเงินเก่าๆก็ต้องตามความสามารถนะคะเพราะฉะนั้น ใครมีลูกหนี้ก็ต้องไปทวงนะ ความสำเร็จ บางท่านได้มีโอกาสมากๆเลยนะ บางท่านมีโอกาสได้ในความสำเร็จในเรื่องของการปรับตำแหน่งด้วยแต่การปรับตำแหน่งเชื่อว่าในหลายท่านจะมีการโยกย้าย นะคะบางท่านอาจจะได้โยกย้ายไปอีกสถานที่หนึ่ง โยกย้ายไปอยู่ไกลๆ นะคะโยกย้ายไปอยู่สาขาไกลๆบางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศไปดูงานไปสัมมนางานอะไรก็ว่ากันไปนะคะตรงนี้เด่นทั้งนั้นแต่โชคความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นนี่เรียกว่าความสำเร็จ นะคะเรียกว่าความสำเร็จโดยตรงในเรื่องของการแสวงหาเงินการทำเงิน ความสำเร็จในเรื่องของขึ้นเงินเดือน ความสำเร็จในการได้อะไรบางสิ่งบางอย่างความสำเร็จในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงานมาแล้วอ่ะโชค นะคะโอเคไหม ใครทำงานมาระยะยาวยาวนานมากแล้วเอ้ย รอสักทีเถอะฉันหวังอยู่แล้วฉันหวังตำแหน่งอ่ะคุณต้องได้อยู่แล้วค่ะในช่วงนี้ด้วย นะคะนี่คือเรื่องดีมากๆของชาวตุลนะ ไปมูเตลูเลยค่ะ ไปมูเตลู สำหรับนักเสี่ยงโชคจะมีโชคด้วยนะ แล้วก็บางท่านอยู่ดีได้โชคมาแบบไม่คาดคิดด้วย นะคะตรงนี้ได้โชคมาแบบไม่คาดคิด หรือบางท่านอาจจะอยากจะได้รถคันใหม่ก็เรียกว่าโชคได้รถใหม่ นะคะ รถใหม่อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยก็เรียกว่าโชคได้ของใหม่ได้อารมณ์ประมาณนั้น ได้เครื่องมือสื่อสารใหม่ๆ ได้ของมีค่าของมีราคาได้ของขวัญของถูกใจได้รถ นะคะใครปรารถนาอยากจะเอารถมีโอกาสได้รถ นะคะ ใครปรารถนาอยากจะเดินทางไกลมีโอกาสได้เดินทางไกล ใครรอคอยข่าวดีใครหวังมากๆงานทางเลือกใหม่ๆงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางได้งานทางไกลงานต่างประเทศได้ก็จะได้ข่าวดีเช่นกัน นะคะของชาวราศีตุลโอเคน่าจะประมาณนี้นะคะของชาวราศีตุลเป็นชั่วโมงทำเงินค่ะ เป็นชั่วโมงการเปลี่ยนแปลงของคุณ นะคะดวงต้นร้ายปลายดียังไงก็ยังมองว่าดวงของคุณดวงต้นร้ายปลายดีเพราะด้วยช่วงจังหวะนี้ นะคะด้วยช่วงจังหวะนี้ด้วยและการเปิดไพ่ออกมาก็ น่าจะเป็นไปการดำเดินของดาวด้วยส่วนเรื่องอื่นไม่ได้ทำนายเรื่องอื่นก็ไปติดตามในคลิปอื่นนะคะคลิปอื่นมีอีกนะคะคลิปอื่นมีอีกนะคะคลิปปกติทั่วไปคลิปรายเดือนอย่างเงี้ยนะคะคลิปพิเศษคลิปดาวศุกร์อย่างนั้นก็ลงไปแล้ว นะคะอ๋อคลิปดาวศุกร์หรือเปล่า ที่เปิดโชคอะใช่เปล่าเดี๋ยวต้องกลับไปดูเพราะไม่เคยดูอะไรตัวเองย้อนหลังเลย นะคะทำนายก็คือการทำนายก็คือการจบไม่มีเวลาด้วยแหละ ดวงชะตาฟ้าเปิด ทำอะไรเอาไว้ผลความสำเร็จมันได้กลับคืนมาอย่างนั้น นะคะเพราะฉะนั้นหนักเอาเบาสู้ใครอยากจะเปิดธุรกิจใหม่ๆใครอยากจะร่วมหุ้นกับคนใกล้ตัวผู้ใหญ่ใกล้ตัวมีโอกาสถ้าคุณอยากจะเปิดธุรกิจร้านค้าร้านอะไรของคุณก็ว่ากันไปมีโอกาสทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะตรงนี้นะเด่นมากๆเด่นมากๆและคุณยังได้ใครใกล้ตัวเข้ามาช่วยด้วยส่งเสริมด้วยอุปถัมภ์ด้วยนะคะนี่คือเรื่องเด่นของชาวตุล ตุลต้องเฮ ดวงตรงนี้อยากจะบอกเลยค่ะโอ้โหดาวอาทิตย์เป็นเล็งพฤหัสเนี่ย และช่วง16พฤศจิกายนเป็นดวงจันทร์ครุสุริยาด้วยนะคะจันทร์ครุสุริยาด้วยแล้วก็1ธันวามั้งก็จันทร์ครุสุริยาอีกและช่วงนี้ อาทิตย์อยู่ร่วมเกตอีกอะ อยู่ร่วมดาวพุธอีกอะความสำเร็จอย่างเงี้ย ความรุ่งเรืองอย่างเงี้ยมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอย่างเงี้ยดวงคู่เทพอุ้มสมมาอย่างเงี้ย นะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยโชคฟลุกโชคเสี่ยงโชคอะไรก็ได้มาทั้งนั้นเลยสำหรับนักเสี่ยงโชคนะคะ อันนั้นไม่ได้งมงายไม่ได้บอกให้คุณไปงมงายแต่สำหรับพูดว่านักเสี่ยงโชค นะคะตรงนี้ด้วย เพราะบางท่านเดี๋ยวบอกว่างมงาย ดวงไม่ได้งมงายนะคะคนละเรื่องกันนะเรื่องของดวงเรื่องของโหราศาสตร์หลักโหราศาสตร์เขามีมาไม่รู้กี่ร้อยปีแล้ว นะคะ ปืนปลุกตัวเองปืนนะคะโอกาสมันมาทั้งนั้นเลยจะบอกว่า ปัญหาอุปสรรคที่คุณเคยเจอมาที่เคยหน่วงหนักมาที่มันเหมือนกับคนโดนกดทับมาที่อะไรก็ไม่เปิดนะคะอะไรก็ไม่มีโอกาสตอนนี้ ฟ้าใส น่าจะมองว่าฟ้าใส ปัญหาอุปสรรคคุณก็ได้ผ่านพ้นมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบสิ้นไปแล้วในเรื่องของปัญหาอุปสรรคไพ่ฟ้องขึ้นมาอีกแล้ว นะคะ เปลี่ยนงานย้ายงานก็ต้องได้งานใหม่ค่ะ นะคะของชาวราศีตุลน่ะ โชคใหญ่ๆก็มาความสำเร็จในเรื่องของการติดต่อเจรจาการงานการติดต่อเพื่อหาเงินโอกาสสมหวังทั้งนั้น นะคะโอกาสของคุณมันมาทั้งนั้นเลยค่ะใครที่ต้องเริ่มต้นบุกเบิกอะไรใหม่ๆโอกาสก็มาอีกในเรื่องของการเงิน นะคะของชาวตุลโอเคก็น่าจะประมาณนี้ นะคะดวงอู้ฟู่ ช่วงนี้ ดวงล่ำซำ ดวงมั่นคง มันมาจากความพยายามของคุณเองทั้งนั้น มันมาจากความสำเร็จในการจัดการตัวตนของคุณเองทั้งนั้นและมันมาจากโชคส่วนตัวทั้งนั้นนะคะทั้งนั้น โอเคน่าจะประมาณนี้นะคะน่าจะประมาณนี้ค่ะ ก็ ดวงโชคมานะคะดวงมั่นคงมานะคะตรงนี้ได้ผู้ใหญ่ใกล้ตัวส่งเสริมด้วยใครก็ได้ที่เป็นผู้ใหญ่ใกล้ตัวคุณนะคะการติดต่อการจะไปเจรจาต่างๆนานาอยู่ดีผู้ใหญ่มอบโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นโชคมาให้กับคุณก็ได้นะคะตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ชาวราศีตุลรุ่งเรือง เฮงรวย รับทรัพย์มีโชคใหญ่ๆมีโชคงานใหญ่มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามานะคะช่วงจังหวะนี้ถ้าดวงดีเวลาใครดวงดีๆเลยเนี่ย ถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านก็ได้นะคะตรงนี้ มันก็เป็นการเสริมชะตาอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นอย่าดราม่ากับความคิดเห็นส่วนตัวนะคะอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านโชคดีมีความสำเร็จมากๆแล้วไว้ไปติดตามคลิป ของเดือนธันวานะคะรู้สึกว่าของเดือนธันวายังไม่ได้ลงแล้วก็คลิปปีใหม่คลิปพิเศษด้วย นะคะปีหน้าฟ้าใหม่เป็นฟ้าที่สดใสของชาวราศีตุลมากๆดาวตรีเทพย้ายในครึ่งปีแรกนะคะบ่งบอกถึงโอกาสบ่งบอกถึงความสำเร็จ นะคะไม่ใช่อะไรเลยดาวพฤหัสดวงเดียวที่รู้ว่าคุณภาพของคุณปีนั้นเป็นยังไงดาวพฤหัสปีหน้าของคุณมาสถิตภพสุภะ โอ้โหเลิศมากนะคะแล้วค่อยไปว่ากัน นะคะ มาสถิตภพนี้เด่นมากๆแล้วก็ปีต่อไปไปสถิต ภพกรรมะอีกอะ มันดีอะของชาวตุลนะคะอยากจะทำอะไรลุยสร้างนะคะตรงนี้เอาใจช่วยทุกท่านขอให้ทุกท่านมีโชคมีชัยมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะสวัสดีค่ะ